สวัสดีจ้า วันนี้พี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ จะชวนปลูก ดอกบัวดินจ้า มันก็เลยกบกันหมดเลย เขาชอบแดดนะจ๊ะ ยิ่งแดดมากเท่าไหร่เขายิ่งออกดอกสวยนะคะ แต่ก็ต้องการความชื้นด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับดอกบัวดินกันนะจ๊ะ พี่อังจะชวนมาฟื้นฟูนะ เพราะว่าเขาเอาไปไว้ในร่ม กว่าจะออกดอก พี่อังก็เพิ่งเห็นเนี่ยจ้ะ เรียกอะไรนะ ฟื้นฟู ฟื้นฟูกับพี่อังนะจ๊ะ คนบ้านป่าจ้า เดี๋ยวเรามาฟื้นฟูดอกบัวดินกันเลยจ้า นี่จ้า สวยๆอย่างนี้เลยเนาะ น่ารักเนาะ โอเคค่ะ ไปเลย ดอกบัวดินนะจ๊ะ มีหลายสีมากๆเลยพี่อังเห็นนะคะ มีสีส้ม สีเหลืองก็สวยมากค่ะ สีเหลืองเขาสวยนะคะ ปกติดอกไม้สีเหลืองพี่อังก็ว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ มันเหลืองอะ่ะ มันไม่หวาน แต่จริงๆแล้วดอกบัวดินสีเหลืองสวยมาก สีส้มก็สวยค่ะ ลักษณะเกสรเขาจะเป็นสีส้มอย่างนี้นะคะ สีส้มอย่างนี้ ถ้าเรามีหลายๆสีหรือเจอที่ไหนหลายๆสีเราก็เอาดอกนะคะ มาประกบประกบกันอย่างนี้อย่างนี้นะคะ ผสมเหมือนผสมเกสรนะจ๊ะ ก็ได้อยู่นะ เอ่อ ดอกบัวดินนี่มีที่มาที่ไปที่ชื่อว่าสมาเลียนะจ๊ะ หรือว่าว่านขุนแผนสะกดทัพ เพราะว่าสีขาวเนี่ย ถ้าเป็นสีขาวเขาเชื่อกันว่าปลูกไว้ที่บ้านเยอะๆ กันคนฆ่าตัวตายค่ะ มันมีที่มาว่าดอกอันนี้ช่วยหนุนคนในบ้านให้มีความหวัง ความหวังแล้วก็มีพลังนะจ๊ะ มีสีแดง สีชมพู สีม่วง สีขาว สีเหลือง สีส้ม นี่จ้ะ เขาชอบแดดจัดนะจ๊ะ นี่แออัดมาก <laughs> แล้วก็เหลืองแล้วด้วย เรื่องของเรื่องเขาเห็นใบมันอ่อนๆอย่างนี้นะคะ เหมือนใบกุ้ยช่ายเนาะ อ่อนๆอย่างเงี้ย เขาก็คิดว่ามันน่ะชอบอยู่ในลำไร เขาบอกว่าในป่าก็เคยเห็นพี่อังมันอยู่ลำไรลำไร ถ้าแดดจะจัดมันก็จะเหี่ยว จริงๆไม่ใช่นะจ๊ะ เขาจะชูตั้งอย่างนี้เลย เมื่อกี้พี่อังเอาไปตากแดดมาประมาณ สองสาม ชั่วโมง ถึงจะมาถ่ายคลิปนะ ไปเอามาจากใต้บันได <laughs> ใต้บันไดอีกบ้านหนึ่ง นี่จ้ะ เดี๋ยวจะแกะให้ดู เขาไม่ชอบน้ำขังเนาะ เขาเป็นตระกูลหัว พี่อังก็เลยเอาอันนี้ลอง เพราะว่าจะผูกใส่อันนี้เลยนะคะ จะขยาย มีอยู่เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ นอกนั้นมันยุบไปหมดแล้ว เขาเอาไปปลูก เอ่อ ใต้ต้นขนุน ใต้ต้นอะไรก็ <laughs> เต็มไปหมด เอาเข้าไป <laughs> วันนี้เรามาฟื้นฟูนะจ๊ะ ด้วยความที่เขาหวังดีแหละ เขาเห็นต้นไม้มันแบบออกดอกสวย ตอนที่พี่อังไปใหม่ๆนะคะ สวยก็กลัวว่ามันจะบอบบาง นี่ เขาจะเป็นกอๆที่เขาก็ไม่ตายทนมากอะค่ะ หมายถึงหัวมันนะคะ เวลาแยกอะไร เราไม่ต้องไปถึงขนาดคิดเยอะเกินนะคะ นี่จ้ะเขาจะมีเพี้ยด้วยนะ มีเพี้ยมีหอยมีอะไรรบกวนนะจ๊ะ การให้ปุ๋ยถ้าเกิดว่าเขามีดอกแล้ว ให้ปุ๋ยดีมากๆ ดีกว่าไม่ให้นะจ๊ะ เพราะว่าพอเขาสมบูรณ์มากๆเขาจะออกดอกให้ตลอดนะจ๊ะ นี่พี่อัง เอาไปล้างเพื่อที่จะได้ให้เห็นหัว อันนั้นมันมีดินเนาะ นี่จ้ะ ก็จะไปขยายนะ วันนี้ก็จะขยายใส่กระมังนี่แหละค่ะ ที่เหลือก็จะไปขยายต่อ เพราะว่าเราจะทำจริงจังละ ร้านกาแฟ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แหมอยากมีร้านกาแฟจัง มุมกาแฟ นี่นะจ๊ะ หัวจะเป็นเหมือนหัวหอมอย่างนี้เลย หัวหนึ่งมันจะมีดอกหนึ่งดอกนะจ๊ะ นี่ เพราะฉะนั้นให้อาหารมันพอพอเพียงนะจ๊ะ ดูมือดูมือ <laughs> ให้อาหารที่พอเพียงเขาก็จะออกดอกให้นะ ถ้าใบเขาเหลืองๆหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ และถ้าแออัดมากๆ เราก็ต้องขยายนะคะ หรือไม่งั้นก็เอาหัวเขาออกให้ห่างๆกันหน่อย เพราะว่าเขาจะได้อาหารที่สมบูรณ์นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลูกกันเลยจ้ะ ดินร่วนนะคะ ดินร่วน แต่ความชุ่มชื้นเนี่ยต้องต้องมีให้เขาด้วยนะคะ เขาชอบดินชุ่มชื้นเอ่อดินร่วนที่ไม่ขังน้ำเพราะตระกูลหัวเนี่ยเขา เขาชอบที่แบบไม่ขังน้ำนะจ๊ะ ไม่งั้นหัวเขาเน่านะ พัว <laughs> ยังไม่ได้ถอยเลย นี่จ้ะ เอาหัวลงไปเลยห่างๆนะจ๊ะ มีเพี้ย มีหอยที่รบกวนเขานะคะ ตัดรากนะคะ ถ้ารากมันเยอะพี่อังลืมบอกไป ถ้ารากเยอะเราก็ตัดรากนะคะ ตระกูลหัวเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีรากแล้วมันจะตายนะ จริงๆตัดใบก็ได้นะคะ ถ้าใบเขาไม่สมบูรณ์เนาะ ตัดเลยก็ได้นะ พวกตระกูลหัวเนี่ยไม่เป็นไร พี่อังก็จะปลูกอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะนี่เขาคงไม่ออกดอกแล้วค่ะ โทรมขนาดนี้นะ <laughs> ปลูกห่างกัน เพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาก็ เอ่อ ขยายหัวมาเองนะคะ ดอกหนึ่งจะมีหัว เอ้ยหัวหนึ่งจะมีดอกหนึ่งดอกเองนะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาปลูกกันตะการตาเลยน่ะเออมีหลายหัวนี่นี่ค่ะ แตกแตกมาอย่างนี้นะคะ เหมือนหัวหอมเลย อย่างก็จะ อย่างนี้แล้วกัน พี่อังก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จแล้วก็รดน้ำหน่อย ช่วงแรกเนี่ยให้เอาไว้ไว้ในร่มก่อนนะคะ ถึงเขาจะชอบแดดแค่ไหนก็เอาไว้ในร่มก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเขายังไม่ฟื้นตัวเนาะ พอฟื้นตัวสัก สามสี่ วันแล้ว หรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้ค่ะ อาทิตย์หนึ่งน่าจะนานเกินเนาะ สามสี่ วันก็พอค่ะ เราก็ค่อยเอาไปไว้กลางแดด เพราะว่าเขาเจริญเติบโตเร็วอยู่แล้ว แล้วก็แยกหัวได้ง่ายๆนะคะ อย่างนี้เลย ไม่ต้องเพาะเม็ดเพาะอะไรเลยค่ะ ตัดรากนะคะ ตัดรากแล้วก็จิ้มๆเหมือนที่พี่อังทำเลยนะจ๊ะ นี่จ้า วันนี้ก็มาฟื้นฟู ไอ้ที่เหลืองๆเราก็ตัดออกหมดเลยเนาะ เดี๋ยวเขาก็งอกมาใหม่นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัว อืม โอเคค่ะ วันนี้นะคะ กับดอกบัวดิน น่ารัก น่ารัก <laughs> หมายถึงดอกบัวนะ <laughs> นี่จ้า น่ารักเนาะ กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ กดติดตามช่องให้พี่อังด้วยนะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า